ฉีกก็ตายไปว่ายง่ายนะคือทุกคนมีการป้องกันแล้วทุกอย่างมันควรจะเข้าสู่สภาวะปกติได้แล้วหลักเนี้ยผิดเดี๋ยวคอยดูว่าจะมีการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลเพิ่มขึ้นอันไหนถูกบอกถูกอันไหนผิดบอกผิดและผมเรียนล่วงหน้าด้วยสถานการณ์ของมอบจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นโดยเฉพาะ ในช่วงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดการกดดันในรัฐบาลจำนวนมากโดยมุ่งที่จะโจมตีและขับไล่พลเอกประยุทธ์เป็นสําคัญกดดันพลเอกประยุทธ์เป็นสําคัญและจุดที่เขาจะบุกมี2จุด 1. นึ่เนียบรัฐบาลส,สัสภาผู้แทนราษฎรและมอบงานนี้ไม่ใช่ไกลที่ไหนฝีมือแมวี สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทือศักดิ์จยมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะมาเรียบร้อยหนีไม่พ้นเรื่องของม็อบไล่หลงตู่นะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไวนะครับจะเกิดขึ้นนะฮะไว้ลุวงหน้าแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนน,ะแะ,นะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน Bye. Um... 3 một xin chồng ม็บที่มีการเคลื่อนไหวมาปรากฏว่าตำรวจนะครับโดยมีพลตืบตรีจิรสนนะครับแก้วแสงเอกโกศกของสำนักง,งานตำรวจนครบาลน,นะครับก็แจ้งไปย้ำพันว่าเน,นื่องจากจะมีม็อบมาทำการชุมนุมและมีการเคลื่อนขบวนนะครับการจราจรก็จะติดขัดและหนาแน่น,นก็ถนนราชดรันเนินแยกคอกวัวผ่านฟ้าลีลาดถนนดินสอนครถนนนครสวรรค์พิษุโรกยมบราช สวนมิสกวันเพชรบุรีนะครับพญาไทยพระหนโยธินราชวิถีสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้วก็แนะนำให้ประชาชนก็เดินทางไปเส้นทางอื่นนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่มอบได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการฮะออกมาเคลื่อนไหวหจะมีการขับไล่พลเอกประย,ยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ปร,ระเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นฮะโกศกรัฐบาลนะครับก็เตือนผู้ชุมนุมยึดกฎหมายคำหนึ่งถึงความเดือดร้อนผู้อื่นยืนยันนะครับรัฐบาลพร้อมรับฟังความคิดเห็นทุกช่องทางนะครับโกศกนายกกัตรีนายธนากรก็บอกว่าวิ่งและเดินไล่กระบมืนการกิจการเดินไล่ลงุง <c oughs> ซึ่งปรากฏว่าจุดยืนไม่เอารัฐบาลว่าเป็นการจัด สิทธิเสรีภาพได้ตามกฎหมายเพื่อขอให้ผู้จัดกิจกรรมคำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นด้วยจึงควรวางแผนไม่ให้มีการกระทบทางด้านการจราจรนะฮะให้ชีวิตใช้ชีวิตตามปกติและป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบกับทางเจ้าที่และผู้ที่ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เป็นไปนด้วยความกฎหมายเป็นไปนด้วยความสงบนะ,ะและปราศจากอาวุธและให้เกียรติกันโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ นะครับซึ่งก็จะมีการชุมนุมะที่อนุสาวรีตั้งแต่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะฮะตั้งแต่เวลาเที่ยงไปต้นมานะครับแล้วก็ชุมนุมประท้วงแล้วก็จะไปเคลื่อนขบวนไปยังอนุสาวรีชัยสมรภูมินะครับในเวลาต่อมาเนะส้นทางการจราจรก็ส่วนใหญ่ก็เป็นขบวนที่เส้นทางหนานแน่นในเชิงงานวิกห์ผ่านไปแล้วนะครับมาว่ากันในเชิงงานสังเคราะห์ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะครับ22พฤษภาคมพุทธศักราช2 5ง5เป็นต้นไปเตรียมพร้อมได้เลยนะครับม็อบหลักจะมาม็อบหลักก็คือม็อบเสื้อแดงอจะมานะครับคราวนี้เสื้อแดงเสื้อส้มจะผสมพันกันนะครับและจากเคลื่อนไหวเข้าสู่กระบวนการขับไล่พลเอกประยุทธ์นะครับทำไมอะ่ะต้องมีม็อบในช่วงเวลานี้นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยในการที่จะล้มรัฐบาลหรือดิสครดิรัฐบาลได้ จะต้องทําในอดีขึ้นหลักของมันเนี่ยจะต้องทาทั้งปัจจัยภายนอกคือนอกสภาผูแ้แทนสอลและปัจจัยภายในในสภาผูแ้แทนสฎรเมื่อไหร่ม็อบเริ่มสตาร์ทปุ๊บนะฮะเปิดประชุมสภาปุ๊บเตรียมพร้อมได้เลยนะครับก็จะมีการเคลื่อนไหวม็อบพอเปิดประชุมสภาเรียบร้อยนะครับชัดชาติได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครสิ่งที่ตามมามีการบุกทำเนียบรัฐบาลไปสองยก ไปร้อง UN เอ็นโนนี้นั้นกลาวนี้จากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหลักนี้คืออะไรหลักนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเคยเกิดขึ้นมาก่อนในสมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในสมัยของกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับในสมัยเสียอ้ายนะในสมัยยุคของกรบผสเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มาหมดละทั้งสองฝ่ายนะครับผมเรียนได้ว่าแปลกใจไหมสำหรับผมผมไม่แปลกใจ นะครับแล้วผมว่าสุดท้ายปลายทางเสื้อแดงโผล่มาสังเกตชัดเจนเสื้อแดงของพรรคการเมืองไหนที่เป็นการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการคราวนี้ไม่มีปกปิดนะพรรคการเมืองนี้เสื้อแดงพรรคการเมืองท่าน,นี้ไม่ปกปิดเสื้อแดงออกเลยพักเสื้อแดงนะสูมเสื้อแดงนะพาคนเสื้อแดงกลับบ้านใช้วัฒกรรมนี้เลยนะครับนั่นหมายความว่ารอบนี้ม็อบนี้เป็นม็อบอะไรม็อบแมวนะออกมาเหมือนเคยหลักคิดเดิมวิธีเดิมแต่ กาลังไม่เพียงพอบางคนโอ้ยกำลังไม่พอ,อไล่รปเะปยุดไม่ได้หรอกเขาจะทำไปเรื่อยๆนะครับเขาจะทไปเรื่อยๆๆๆในช่วงไหนจะมีอีก2ยกยกนี้มันมี3ยกหนึ่งก็ประมาณวาระหนึ่งสองงมาณวาระสอนะครับจากนั้นอภิปรายแวงใจ3ยกตอนนี้ผ่านวาระหนึ่งมาแล้วเหลืออีกสยกในระหว่างนี้จึงมีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นและ เริ่มมีเหตุการณ์ความรุนแรงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นหมายก็ว่าเหตุการณ์ในระหว่างนี้ในกรุงเทพมหานครในภาคใต้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองรุนๆนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองรุนๆนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้ควรจะเป็นอย่างไรควรจะทําอย่างไรในระหว่างนี้เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าในระหว่างนี้เนี่ยนะครับจะมีม็อบมากขึ้น ในระหว่างนี้จะมีการโจมตีรัฐบาลมากขึ้นรัฐบาลก็พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนเกมมาว่ายง่ายนะไล่มากขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ไม่ประสบความสำเร็จล่าสุดพลเอกประยุทธ์ก็ประกาศอีกบอกว่าสถานบริการถ้าเปิดเกินเวลาให้ดําเนินการอย่างเด็ดขาดจับอย่างเด็ดขาดกลัวโควิดติดหลักคิดนี้ผิดเลยผมย้ำมาผิดเลยคอยดูฮะจริงอย่างที่ผมเรียนไว้หรือไม่นะฮะบอกว่ากลัวโควิดจะระบาดนะ จากผู้ประกอบการสถานบันเทิงเปิดสถานบริการในเชิงงานสังคมมันมีติดได้ไงก็นี่ว่าทุกคนฉีดวัคซีนจะโคจจะสถานบริการไม่สถานบริการมันไม่เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวคือฉีดวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนละใครไม่ฉีดก็ตายไป beam, ว่ายง่ายนะคือทุกคนมีการป้องกันแล้วทุกอย่างมันควรจะเข้าสู่สภาวะปกติได้แล้วหลักเนี้ยผิดเดี๋ยวคอยดูว่าจะมีการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลเพิ่มขึ้น อันไหนถูกบอกถูกอันไหนผิดบอกผิดและผมเรียนล่วงหน้าด้วยสถานการณ์ของมอบจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นโดยเฉพาะในช่วงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดการกดดันในรัฐบาลจำนวนมากโดยมุ่งที่จะโจมตีและขับไล่พลเอกประยุทธ์เป็นสาคัญกดดันพลเอกประยุทธ์เป็นสําคัญและจุดที่เขาจะบุกมี2จุด1นึ่ทำเนียบรัฐบาลสสภาผู้แทนราษฎรและมอบงานนี้ไม่ใช่กลที่ไหนฝีมือ แมวนี่เองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์กิมขิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สมาลุนมิตรจิตชื่นบานสรารเร่องอยู่ทุกภูทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสีทุกสิ่งประสมจงใจจัดเสรสมได้ด้วยสามาคีกิจใดถ้าประสงมีดวงใจพักดีต่อพระจอมสยามพร้อม เห็นง่ายบ่ได้บ่าว่าอันความพร้อเดียวเป็นเด็นใจเดียวกระสืสีทุกสิ่งประสมจงใจจัดสิขสมได้ด้วยสามคีที่นักก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางก ความ้ลมเกลียวเป,เป็นใจเดียวประเสริส,สิทุกสิ่งผสมใจ ชนะประกบเกียริฟุ้งเฟืองกระเดือนแดนดีอันความกลมเดียวแ็่เป็นใจเดียวประเสริฐสีทุกสิ่งประสมจงใจจย่างเส้สมายด้วยสาเกียร